นิทานอีสปเรื่องแม่ม่ายกับแม่ไก่ แม่ม่ายคนหนึ่งเลี้ยงแม่ไก่ไว้หนึ่งตัว ทุกๆเช้าแม่ไก่จะออกไข่ให้เธอวันละฟอง วันหนึ่งแม่ม่ายเกิดความโลภอยากให้แม่ไก่ออกไข่เยอะๆเพื่อจะได้นำไปขายที่ตลาด เธอจึงเพิ่มปริมาณข้าวเปลือกให้แม่ไก่กินเป็น2 เท่า เพื่อที่จะให้แม่ไก่ออกไข่ได้ทีละหลายๆฟองแต่แล ลัวแม่ไก่ก็ยังออกไข่ได้วันละฟองเหมือนเดิมเหมือนทุกวันที่ผ่านมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่พุทธภาษิตยัง ลัทธังเตนตุถะพังได้สิ่งใดพอใจด้วยสิ่งนั้น ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ